หลายคนนั้นอาจจะประสบปัญหา คือเป็นคนชอบผัดวันประกันพรุ่งนะครับ คิดจะทำอะไรก็ไม่ได้ลงมือทำสักที ต่อไปนี้มีคำแนะนำที่อาจเป็นประโยชน์นะครับ ประการที่ 1 คือ ให้สร้างเส้นทางการทำงานที่ชัดเจน ว่ามีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้าง และลงมือทำนะครับ ประการที่ 2 คือ หาแหล่งบันดาลใจที่ทรงพลัง ท่านอาจจะมีหนังสือบุคคลต้นแบบ หรือแนวคิดที่ทรงพลัง ขอให้ท่านนำมาปรับใช้ในชีวิตของท่านครับ ประการที่ 3 คือ จงกล้าตัดสินใจ หลายครั้งความลังเลความสงสัยทำให้ได้ไม่ลงมือทำสักทีนะครับ ขอให้มีความกล้าหาญและกล้าตัดสินใจในการลงมือทำประการที่ 4 คือให้ประเมินว่าในแต่ละงานใช้เวลามากน้อยเพียงไร ใช้เวลาใช้แรงงานใช้ทรัพยากรหรือพลังงานอย่างไร และจงเลือกใช้เวลาให้เหมาะสมกับงานนั้น ประการที่ 5 คือ คนเราจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ เมื่อรู้สึกว่ามีคนเฝ้าดูเราอยู่ครับ และประการสุดท้ายคือ ขอให้ละทิ้งความสมบูรณ์แบบ แต่การลงมือทำต่างหากที่สำคัญครับ